สวัสดีค่ะเด็กๆ กลับมาพบกับครูนิดในวิชาคณิตศาสตร์อีกครั้งหนึ่งนะคะ วันนี้เราจะมีอะไรสนุกๆมาเรียนกันบ้างไปดูกันเลยค่ะ ยังคงอยู่ที่บทที่ 8 เรื่องการวัดปริมาตรนะคะสำหรับวันนี้ครูนิดจะมาพาเด็กๆวัดและเปรียบเทียบปริมาตรเป็นช้อนชา ช้อนโต๊ะ และก็ถ้วยตวงนะคะ โดยเด็กๆจะต้องสามารถวัดและเปรียบเทียบปริมาตรในหน่วยของการเป็นช้อนชา ช้อนโต๊ะ แล้วก็ถ้วยตวง ก่อนอื่นเราไปดูกันค่ะว่าช้อนชา ช้อนโต๊ะ และถ้วยตวงนั้นมีหน้าตาเป็นอย่างไร สิ่งที่เด็กๆเห็นอยู่ตอนนี้เราเรียกว่าช้อนตวงนะคะ ซึ่งเอาไว้สำหรับตวงพวกของเหลวต่างๆนะคะ อาจจะเป็นน้ำปลา น้ำมะนาวแบบนี้เป็นต้น ถ้าเกิดไซส์นี้นะคะ เราเรียกว่า 1 ช้อนโต๊ะ ใหญ่แบบนี้นะคะ รองลงมาแบบนี้เราเรียกว่า 1 ช้อนชานะคะ ถ้าเล็กแบบนี้ล่ะคะ อันนี้เรียกว่า1/2 ช้อนชาหรือครึ่งช้อนชานั่นเองนะคะ ส่วนอันนี้เราเรียกว่า1/4 ช้อนชานะคะ โอเค นี่คือหน้าตาของช้อนตวงนะคะ ใหญ่แบบนี้ช้อนโต๊ะ ช้อนชา ครึ่งช้อนชา 1/4 ช้อนชาค่ะ หน้าตาเป็นแบบนี้นะคะ ต่อไปเรามาดูถ้วยตวงของแห้งค่ะ ของแห้งจะใช้ถ้วยตวงแบบนี้ เช่นพวกน้ำตาลนะคะ ถั่วดำ ถั่วเขียวเหล่านี้ใช้ถ้วยตวงของแห้งเรามาดูกันบ้างค่ะว่า แบบนี้เราเรียกว่า 1 ถ้วยตวงนะคะ ถ้ารองลงมาเราเรียกว่า1/2 ถ้วยตวงหรือครึ่งถ้วยตวงนั่นเองนะคะ ถ้าแบบนี้เราเรียกว่า1/3 ของถ้วยตวง และเล็กที่สุด เราใช้คำว่า1/4 ถ้วยตวงนะคะ เอาล่ะ ถ้วยตวงของแห้งผ่านไปแล้ว ต่อไปเรามาดูค่ะ ถ้วยตวงของเหลวนะคะ นี่ทำเป็นแบบนี้มีสัญลักษณ์ไว้ คัพก็แปลว่า1ถ้วยนะคะถ้าขีดเส้นขีดตรงนี้เสมอขีดแดงตรงนี้เราเรียกว่า1ถ้วยตวงนะคะ เอาล่ะ ถ้ามาขีดขีดนี้เราเรียกว่า1/2ถ้วยตวงนะคะ และ ถ้าเป็นขีดนี้เราก็เรียกว่า1/3ถ้วยตวงนะคะ และ1/4ถ้วยตวงตามลำดับค่ะ ต่อไปเรามาดูวิธีการตวงของแห้ง โดยใช้ช้อนโต๊ะ ช้อนชา และถ้วยตวงของแห้ง เราจะมีวิธีการตวงแบบไหนนะคะ เรามาดูค่ะ อันดับแรกเลยคือใส่ของที่เราจะตวงนี่ให้มันพูนเลยนะคะ ตักขึ้นมาแบบให้มันพูนเลย จากนั้นใช้ไม้ปาดขอบให้เสมอฟรึบนะคะ มันก็จะเสมอกับขอบพอดีของเต็มพอดีแบบนี้ เราเรียกว่าวิธีการตวงต่อ1ถ้วยตวงหรือ1ช้อนโต๊ะ1ช้อนชาหรือ1ถ้วยตวงนะคะ ใช้วิธีการเดียวกันคือ 1 ใส่ของให้พูน 2 ใช้ไม้ปาดขอบให้เสมอ ก็เท่ากับ 1 ของสิ่งที่เราตวงแล้วนะคะ ขออภัยค่ะเด็กๆ อากาศเปลี่ยนนะคะ ต่อไปเรามาดูกันต่อค่ะ แล้วถ้าเกิดเราจะเทของเหลวใส่ช้อนโต๊ะหรือช้อนชาเต็มช้อน หรือเทของเหลวใส่ถ้วยตวงให้ถึงขีดที่แสดง1ถ้วยตวง เราต้องทำอย่างไรเรามาดูค่ะ นี่ไง เทลงไปให้ถึงขีดนะคะ ที่ระบุว่าคือ1ถ้วยตวง ส่วนช้อนโต๊ะช้อนชาเราก็เลือกเอาที่เราจะใช้ตวง ถ้าต้องการ1ช้อนโต๊ะก็หยิบช้อนโต๊ะขึ้นมานะคะ ถ้าต้องการ1ช้อนชาก็หยิบที่มันเป็นการตวง1ช้อนชาขึ้นมา แล้วเทลงไปให้เสมอเรียบกับขอบพอดีนะคะ ต่อไปเรามาบอกปริมาตรของสิ่งต่อไปนี้ เด็กๆขาปริมาตรก็คือสิ่งที่เราจะไปตวงนั่นเองไม่ว่าจะเป็นของเหลวหรือของแห้งนะคะ เราสามารถบอกปริมาตรของมันได้ เด็กๆขาเรามาตวงข้าวสารในกระสอบว่าได้กี่ถ้วยตวงนะคะ เอาล่ะ ใช้ถ้วยตวงนี้นะ นับค่ะ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 ตวงข้าวสารในกระสอบได้10ถ้วยตวงนะคะ ดังนั้นปริมาตรของข้าวสารเท่ากับมีปริมาตร10ถ้วยตวงนั่นเองค่ะ เด็กๆขาปริมาตรก็คือจำนวนของสิ่งที่เราตวงนั่นเอง ก็คือ ปริมาตรคือจำนวนของสิ่งที่เราตวงไม่ว่าจะเป็นของแห้งหรือของเหลวนะคะ ต่อไปเรามาดูข้อที่2ค่ะ ถั่วแดงในกระสอบตวงได้กี่ถ้วยตวงคะ นับค่ะ 1 2 3 4 5 6 6คูณ2ได้ 12 12บวกอีก1เป็น 13 ถ้วยตวงนะคะ ดังนั้นถั่วแดงในกระสอบถือว่ามีปริมาตรเท่าไหร่คะ กี่ถ้วยตวง ปริมาตรของถั่วแดงคือ 13 ถ้วยตวงนะคะ ต่อไปข้อที่3ค่ะ เรามาตวงยาในขวดได้กี่ช้อนโต๊ะคะ เราใช้หน่วยการตวงเป็นช้อนโต๊ะนับค่ะ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 ได้ตวงได้10ช้อนโต๊ะนะคะ ดังนั้นยาในขวดมีปริมาตรกี่ช้อนโต๊ะคะ 10 ช้อนโต๊ะนั่นเองค่ะ ต่อไปเรามาดูนะคะ ครูนิดอยากให้ตวงน้ำซุปโดยใช้ช้อนโต๊ะนะคะเริ่มตวงน้ำซุปนับค่ะว่าตวงได้กี่ช้อนโต๊ะ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 ตวงได้ 14 ช้อนโต๊ะนะคะ ดังนั้นเราเรียกว่าน้ำซุปในถ้วยนั้นมีปริมาตรเท่ากับ 14 ช้อนโต๊ะนั่นเองค่ะ ทีนี้เราลองมาเปรียบเทียบดูนะคะ เด็กๆดูพริกไทยในขวดนะ ว่ามีปริมาตรกี่ช้อนชา นับค่ะ 1 2 3 4 5 6 7 พริกไทยในขวดมีปริมาตร 7 ช้อนชานะคะ เรามาดูเกลือในชามกันมาก ขออภัยค่ะ เรามาดูเกลือในชามกันบ้างว่ามีปริมาตรเท่ากับกี่ช้อนชานะคะ สังเกตนะ อันนี้ใช้ช้อนชาในการตวง อันนี้ก็ใช้ช้อนชาเหมือนกันต้องใช้หน่วยตวงเดียวกันนะคะ 1 2 3 4 5 6 เกลือในชามมีปริมาตร 6 ช้อนชา เด็กๆคะ พริกไทยในขวดมีปริมาตรมากกว่าหรือน้อยกว่าเกลือในชามคะ 7 เป็นยังไงกว่า 6 คะเด็กๆ เปรียบเทียบค่ะ ถูกต้องค่ะ 7 มีปริมาตรมากกว่านะคะไปดูกันต่อข้อที่ 6 ค่ะ น้ำมันในขวดนะคะ ใช้ถ้วยตวงแบบนี้เป็นถ้วย 1 ถ้วยตวงนะคะนับค่ะ น้ำมันในขวดมีปริมาตรกี่ถ้วยตวงคะ เยี่ยมมากค่ะ มีปริมาตร 3 ถ้วยตวง ส่วนน้ำเขียวในขวดมีปริมาตรเท่ากับกี่ถ้วยตวงคะเด็กๆ เยี่ยมมากค่ะ มีปริมาตรเท่ากับ 4 ถ้วยตวง เอาละเรามาลองเปรียบเทียบกันดู น้ำมันในขวดนะคะ มีปริมาตรน้อยกว่าหรือมากกว่าน้ำเขียวในขวด เด็กๆมองตัวเลขปริมาตรค่ะ 3 เป็นยังไงกว่า 4 คะเด็กๆ ถูกต้องค่ะ 3 น้อยกว่า 4 ดังนั้น น้ำมันน้อยกว่าน้ำเขียวนะคะ เอาล่ะ เรามาสรุปสิ่งที่ได้เรียนรู้กันนะคะสำหรับการวัดปริมาตรของของแห้งหรือของเหลว ด้วยการตวง อาจบอกปริมาตรเป็นช้อนชา ช้อนโต๊ะ หรือถ้วยตวงก็ได้นะคะ 2. เมื่อเราเปรียบเทียบปริมาตรของของแห้งหรือของเหลว2สิ่ง เป็นการบอกปริมาตรของของแห้งหรือของเหลวใดว่าเท่ากัน มากกว่ากัน น้อยกว่ากันอยู่เท่าไรนะคะ อาจมีหน่วยเป็นช้อนชา ช้อนโต๊ะ หรือถ้วยตวง ง่ายๆเลยคือการเปรียบเทียบก็ดูตัวเลขของปริมาตรนั่นเอง ถ้าตัวเลขน้อยก็น้อยกว่า ถ้าตัวเลขไหนมากกว่าก็แสดงว่ามันมากกว่านะคะ เอาละค่ะเด็กๆ สรุปง่ายๆได้แบบนี้แล้ว เพื่อให้เด็กๆเข้าใจ วิธีการหาการตวงโดยใช้ช้อนชา ช้อนโต๊ะ แล้วก็ถ้วยตวงนะคะ และสามารถเปรียบเทียบได้ด้วยหน่วยที่ใช้ ให้เด็กๆตั้งใจทำแบบฝึกหัดนะคะสำหรับคลิปนี้ครูนิดลาไปก่อน สวัสดีค่ะ